รีวิววิตามินบีรวมยี่ห้อไหนดีปี 2024 เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองทำงานหนักพักผ่อนน้อย ใช้สมองเยอะๆ เครียดอ่อนเพลียอ่อนล้าสะสมป่วยบ่อย แนะนำตัวนี้เลยค่ะทุกคนจากแบรนด์อินูวิคนะคะ ตัวนี้ฮิตติดชาร์ตและเป็นสินค้าขายดีใน TikTok มากๆ ตอนนี้ยอดขายทะลุไป 300,000 กว่ากระปุกแล้วนะคะทุกคน จัดกันไปเลยอย่างน้อยคนละ 2 หรือ 3 กระปุก เพราะทานให้ดีและเห็นผลลัพธ์ควรทานอย่างน้อย 2 เดือนขึ้นไปนะคะ วันนี้เป็นวิตามิน B รวมนะคะ และมีซิงค์ด้วย มีวิตามิน B1 B2 B3 B5 B7 B9 และ B12 ครบ และมีซิงค์อะมิโนคีเลตเสริมเข้ามาให้ในกระปุกนี้อีกด้วย เป็นตัวช่วยในการบำรุงสมองใครที่มีอาการชาตามมือตามเท้านะ เราแนะนำไปเลยจัดวันละ 1 หรือ 2 แคปซูลหลังอาหารเช้าหรือว่าหลังอาหารเย็น แต่สำหรับคนที่ทานอาหารครบ 5 หมู่อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องทานวิตามิน B รวมก็ได้นะคะ ส่วนใครที่คิดว่าไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ทานอาหารไม่ครบ 5 หมู่ และทานอาหารไม่ตรงต่อเวลา ไปกดสั่งซื้อกันได้เลย พิกัดสินค้าอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยจ้า